สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นวิดีโอของโครงงานในรายวิชาพลเมืองตื่นรู้นะคะ กลุ่มของเรานะคะ เป็นกลุ่มที่ 6 ค่ะ ชื่อโครงงานของเรานะคะ ก็คือ Let me hear you say ค่ะ
หลักการและเหตุผลนะคะ โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาจากการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งปัญหาเนี่ยจะเกิดในกลุ่มของวัยเรียนตั้งแต่มัธยมต้น ทั้งด้านจิตใจสภาพแวดล้อมแล้วก็ด้านอื่นๆค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ ข้อแรกเพื่อให้กลุ่มคนที่เรียนออนไลน์มีสุขภาพใจที่ดีขึ้นจากการเรียนออนไลน์ ข้อที่ 2ทำให้ผู้ที่มารับคำปรึกษาได้ประโยชน์กลับไปไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ข้อ 3 เพื่อให้แนวทางแก่ผู้ที่เข้ามาปรึกษาในการจัดการตัวเอง กลุ่มเป้าหมายของเราคือกลุ่มคนที่เรียนออนไลน์ในช่วงวัยตั้งแต่มัธยมต้นขึ้นไป ส่วนสถานที่ดำเนินการคือเพจ Facebook และก็ Instagram ค่ะ
ทางคณะผู้จัดทำของเรานะคะ ก็ได้ตั้งเพจ Instagram ค่ะ แล้วก็เพจ Facebook ค่ะ ชื่อว่า Let me hear you say ทั้งสองเพจชื่อเหมือนกันเลยค่ะ ระยะเวลาดำเนินการโครงการนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาถึง 30 กันยาปี 2564 ค่ะ อาทิตย์แรกนะคะ เราเริ่มจากตั้งเพจ Facebook และ Instagram ค่ะ แล้วก็คิดในส่วนของงานตัวมัสคอตค่ะ แล้วก็งานอาร์ตต่างๆนะคะ ค้นหาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการสร้างข้อมูลค่ะ อาทิตย์ที่2นะคะ เริ่มมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเพจให้กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยได้เข้ามาปรึกษาค่ะ แล้วก็มีการลงเนื้อหาว่าเพจของเราค่ะ มีวัตถุประสงค์อะไรเพื่อให้คนได้เข้าใจว่าเพจเราทำอะไรค่ะ วีคที่3นะคะ เป็นอาทิตย์ที่เรานะคะได้ทำตามจุดประสงค์ของโครงการค่ะ มีการให้คำปรึกษา Active Page แล้วก็มีการทำ Q&A ให้กลุ่มเป้าหมายที่สนใจเราค่ะได้เข้ามาพูดคุยค่ะ อาทิตย์ที่4นะคะ ได้มีการสรุปผลการทำโครงการต่างๆของเรานะคะ แล้วก็มีการจัดทำแพลตฟอร์มค่ะ ให้ผู้ที่เข้าร่วมค่ะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเราค่ะ
วิธีการดำเนินการนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเราก็จะจัดแจงหน้าที่ให้แต่ละคน แล้วก็นำหัวข้อที่ตัวเองได้ไปดำเนินการต่อในขั้นตอนต่อไปค่ะ แล้วก็ขั้นดำเนินการนะคะ เราได้ทำการเปิดเพจ Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็มีการทดลองใช้งานเบื้องต้นภายในเพจนะคะ แล้วก็เพื่อทดสอบระบบก่อนใช้งานจริงค่ะ แล้วก็ขั้นดำเนินการนะคะ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเพจว่าเพจของเราเนี่ยเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็ให้กลุ่มเป้าหมายได้เข้ามาใช้งาน แล้วก็ได้มาส่งคำถามส่งปัญหาเข้ามา เพื่อให้พวกเราได้ช่วยดำเนินการตามที่วางแผนไว้ในขั้นตอนแรกค่ะ
ขั้นประเมินผลนะคะ ทางคณะผู้จัดทำได้ทำการเปิดเพจ Facebook แล้วก็ทาง Instagram โดยมีการลงข้อมูลให้ความรู้ แล้วก็ได้ทำการสอบถามผ่าน Google Form เพื่อนำผลลัพธ์ที่ได้จากผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาให้คำปรึกษานะคะ พร้อมกับชี้แนะแนวทางการแก้ไข หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รวบรวมความพึงพอใจ ความคิดเห็น และข้อมูลการติชมที่ได้รับมาแจกแจงและทางผู้จัดทำจะนำข้อบกพร่องที่ได้รับมาปรับปรุงกับการทำกิจกรรมในครั้งต่อไปค่ะ และสุดท้ายนี้ทางคณะผู้จัดทำได้มีการทำรายงานและวิดีโอนำเสนอผลงานค่ะ ค่ะ ในรูปนะคะก็จะเป็นรูปที่เราได้เปิดเพจทาง Instagram แล้วก็ทาง Facebook เพื่อลงประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงงานที่เราจัดทำนะคะ โดยเราได้ลงแนะนำเพจลงข้อมูลต่างๆ เช่นวิธีคลายเครียดในช่วงของการเรียนออนไลน์ หรือว่าวิธีการแก้การหมดไฟนะคะ รวมไปถึงการลงแบบสอบถามให้นักเรียนนักศึกษาที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ได้เข้ามากรอก เพื่อที่เราจะได้รวบรวมคำ ปรึกษา แล้วก็มาช่วยกันให้คำปรึกษาค่ะ
ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คืองบประมาณที่เราได้ใช้ไปกับโครงการนี้นะคะ ก็มีค่าโฆษณาใน Instagram ใช้ไปประมาณ 385 บาทจุด20 สตางค์ค่ะ แล้วก็เงินให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งหมด 800 บาท ค่าออกแบบโปสเตอร์ 200 บาท และค่าออกแบบโลโก้ประจำเพจ 100 บาทค่ะ และจากที่เห็นในรูปนะคะ ก็คือสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เราได้มอบแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในการกรอกแบบสอบถามของฟอร์มคนละ 50 บาทค่ะ
ต่อไปนะคะคือผลการดำเนินโครงการค่ะ นี่นะคะก็คือแบบฟอร์มที่ให้เข้ามาปรึกษาค่ะ โดยแบบฟอร์มนะคะจะเป็น Google Form ที่พวกเราได้สร้างขึ้น เพื่อจะให้เข้าไปกรอกข้อมูล เล่าปัญหาและขอคำปรึกษาจากพวกเราได้ค่ะ และจะมีช่องทางสำหรับติดต่อกลับ และให้คำปรึกษา หรือก็คือไว้รวบรวมข้อมูลเป็นหลักนั่นเองค่ะ สรุปคำถามที่ได้มานะคะคำถามที่ได้มามีทั้งหมด 20 คำถามค่ะ และคำถามเนี่ยนะคะได้มาจาก ผู้คนหลากหลายวัยและหลากหลายปัญหาที่เกิดมาจากการเรียนออนไลน์ค่ะ
ผลการประเมินของโครงการนะคะ การที่สร้างโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางที่ให้ผู้กลุ่มที่อยากปรึกษาหรือว่ามีปัญหาที่ต้องการแก้ไขหรือว่า มีคนรับฟังเพื่อที่จะพูดคุยตามจุดประสงค์ตามที่ไม่ได้ตั้งไว้ค่ะ แต่ว่าจะมีปัญหาในการกระจายข่าวสารที่ไม่ค่อยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็การประชาสัมพันธ์ที่ยังไม่กว้าง ขวางพอค่ะ สรุปการตอบแบบฟอร์มนะคะ คือช่วงอายุของผู้ส่งคำถามจะไม่ตรงตามจุดเป้าหมายที่วางไว้ รวมถึงตัว ที่มี อายุมากหรือว่าโกงอายุเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ แล้วจาก ผู้ส่งคำถามส่วนมากอนุญาตให้เผยแพร่ตัวตนได้ แล้วก็เราจะนำการส่งคำตอบที่เรา ศึกษากลับไปช่องทางที่เราให้มาค่ะ อันนี้จะเป็นภาพการส่งคำปรึกษาตอบกลับให้ผู้ที่ส่งคำปรึกษาทาง Instagram ค่ะ
โดยการส่งข้อความตอบกลับไปถึงผู้ที่สอบถามเรามานั้น เราก็จะมีการส่งไปทั้งผ่านทาง IG หรือ Instagram แล้วก็มีผ่านทาง Gmail ด้วยเช่นกันครับ โดยเราจะใช้เป็นเมลที่สร้างขึ้นมา สำหรับเพจของเราโดยเฉพาะ letmehearyouSay@gmail.com ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแบบสอบถามแบบฟอร์มสอบถามความพึงพอใจที่ได้สร้างขึ้นไว้แล้ว ผ่าน Google Form เพื่อสอบถามว่าโครงการของเรา ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้นมีสภาพน่ามี ความน่า พึงพอใจเพียงไหนนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้น ก็เป็นไปตามภาพครับ แล้วปัญหาต่างๆที่เรา ได้รับข้อเสนอแนะมา เราก็จะนำไปพัฒนาต่อไปครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการผลจากการลงโฆษณาใน Instagram นะครับ ก็จะทำให้มีผู้ เห็นเพจของเรามากขึ้นทำให้การกระจายข่าวสารของเราเป็นไปได้ อย่างกว้างขวางมากขึ้นครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะ อันนี้คือเป็น QR code นะคะของเพจของเรานะคะ ทั้งทาง Instagram แล้วก็ทาง Facebook เลยค่ะ
สะท้อนความคิดผลที่เกิดขึ้นกับนักศึกษา สิ่งที่ได้จากการทำกิจกรรมนี้ทำให้ทราบว่ามีนักเรียนนักศึกษาที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ในช่วง การระบาดของโควิดโดยเฉพาะเรื่องความเครียดเนี่ยทำให้มีนักเรียนนักศึกษาเข้ามากรอกฟอร์มเพื่อระบายความเครียด หาคนรับฟังและขอคำปรึกษาทำให้ตระหนักได้ว่าอาจมีนักเรียนนักศึกษาอีกเป็นจำนวนมากที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้ และอาจอยากปรึกษาหาคนรับฟังและทำความเข้าใจ
ทำให้ผู้ที่มาปรึกษาเกิดความรู้สึกดีใจที่ได้ จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อคอยรับฟังและให้คำปรึกษาเท่าที่ทำได้ และหวังว่าโครงการนี้จะพอเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่มีปัญหากับการเรียนออนไลน์ในช่วงโควิด-19 ได้ค่ะ จากที่ลงอินโฟกราฟิกใน Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ ได้รับความคนที่ได้มาดูค่ะ ก็ได้รับความรู้ แล้วก็คนที่ทำอะค่ะได้รับความรู้จากการหาข้อมูล แล้วก็เราเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
อันนี้เป็นรายชื่อของและหน้าที่นะคะของคนในของสมาชิกในกลุ่มเราค่ะ ขอบคุณค่ะ